มันจะถึงหน้าเค้กแล้ว อันนี้พายจะทำอะไรคะ
จะทำเค้กค่ะ
พายจะทำเค้กเหรอ ไหนมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปหยิบมาสิ ไปหยิบมาเลย
อืมถ้าชอบเจงนะกัน โอเค เจงนะกัน
นี่ดู นี่แม่บีบอย่างนี้เลย หมุนอันใหญ่ๆ ทำไมมันเหมือนมันเละขนาดเนี้ย ว้าว
ไม่เจงนะ
ทำไมมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
โอ๊ยได้รักความเข้าไปแล้วโอเค เนี่ยเจ๊ ไม่ใครจะพอ
ต้องเอาหางขึ้นหรือเปล่า เอาหางขึ้น อ่า จิ้มลงไปลึกๆ เออ มีอะไรอีกใส่อะไรอีกใส่ดวงดาวใส่นี่ไหมนี่เห็นไหมมันก็มี นี่มีหอยด้วยนี่
ไม่ขอด้วย ไม่ขอหากินได้ไหม
กินได้ค่ะ เป็น อ้าวไม่แปลก่อนเหรอ อร่อยไหม อร่อยไหม
อยู่นี่ค่ะพระชายสีพ่อบอก
เฮ้ย ก็แต่งให้เสร็จก่อนสิ นี่ดูแม่แต่ง
หนูไม่เก่งมากอะ
แม่เพิ่งใส่อันเดียวเก่งแล้วเหรอ
ไม่อยากมาก นี่ได้ค่ะ เช็คแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ไหน ไหนเสร็จแล้ว
นี่นะเช็คแล้วจะพาพ่อ
ไหน หันมาดูซิ
เช็คแล้ว
หันมาดูซิ ขอดูหน่อย
จะพาพ่อไปเช็คแล้ว
<laughs> นี่คือฝีมือการแต่งคัพเค้กนะคะ อันนี้ของพระพาย
โอเค โอเคปะ
อันนี้ของแม่ ของแม่สวยไหม
ไม่สดอันนี้ของป้าไปสดป่ะ
โอ้โห ของพระพายสวยกว่าเหรอ
อื
อ้าว
ม
พระพายบอกว่า ยายกินไหมฝีมือพระพาย
ได้กินก็พอไงนะของก็พอ เอาดาว
นี่อันนี้ทำอะไร อันนี้ทำนางเงือกเสร็จแล้วใช่ไหม
มันเป็นน้ำตาลไม่ใช่หรอ
ก็เกิดไหมอะไร
ไม่หรอมันหวานอ่ะ
เหลืออะไรอีกอะเหลืออีกเหลืออีกสองอัน เหลืออีกสองหน้า
แม่ค่ะไม่ดูโลกไฟไหม
ดูอยู่ค่ะ
แม่จะทำเหนียวก็ไฟไหมแม่ แม่ค่ะแม่แม่ต้องกินข้าวไก่แม่กินเกี๊ยวจะโยของแม่ข้าวไก่
อือหือ เอา
เด็กๆพ่อแม่
เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย นี่นี่ก็ด้วย นี่ก็ใส่ได้
ดอกไม้พระพาชาม แม่ขอต้องทำอย่างนี้ให้เธอก่อน
ใช้สีอื่นด้วยก็ได้
น้องเอาสีขาว
สีขาว
สีขาว เอาไข่ออกมา
ให้บีบใส่หน้าเค้ก ถ้าตัวเองเล่นบีบใส่ปาก แล้วเค้กมันจะหน้าเค้กมันจะเต็มไหมอ่ะ
เกม เชเก ไป บิเชเกแล้ว
เสร็จแล้วแต่งหน้าไหมคะ
เสียงนะคะ
เอา
พ่อพ่อกาย
เอาพระพายกัดหรือพระพายไม่แต่งแล้วเหรอ
แม่ขอมันเถิดมากายนะ
อ๋อ อ่ะสวยมากเลยอะทำอีกทำอีกเอาแต่งอีก เอาอะไรใส่อีก มันจะถึงหน้าเค้กไหมเนี่ย เดี๋ยวเลียหมด
เชเกไปยุ่งคำแค่เดี๋ยวพอแล้ว
แค่นี้พอแล้วเหรอ ไหนขอดูหน่อย
นี่
ไหนเอามายื่นยื่นหน้ากล้องสิ
นี่
ไหน แค่นี้
อืม
อ๋อ ไหนไหนเดี๋ยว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 แค่นี้
แค่นี้อืมเชเกไปขอกินก่อนนะ
นี่เสร็จแล้ว โอเค เอากินเลยเหรอ <laughs>
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จบลงมาแล้ว อืมอร่อย
ขอพ งั้นพระพายขอตัวไปกินคัพเค้กก่อนนะคะ
ถ้าขอจะไปกินข้าวแกงนะ
บ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs>
ไหน โอเค ฟ้า หนูค่ะ เจ๊จุ๊บ